เพื่อความเพื่อความปลอดภัยของเขายกอ่ะยกอ่ะยก
ยกแล้ว
เอออ่ะปิดเลยเพื่อความปลอดภัยเอา one two three เอ้านี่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 ถาดอยู่นี่จีนอยู่บนนี่อ่าแน่นอนเหรอแม่ของแท้ของแท้
จิ้นร้อยฝ่า
เออเหนียวอ่ะเหนียวอ่ะนี่นี่ปีนานไปพอพอพอไปเล่นนักเดี๋ยวมันจะกี่ สวัสดีครับทุกครับป้าบนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมเพื่อนๆวันนี้ครับนี่ดูนี่หัวแม่มือแดงครับวันนี้ซื้อจีนมานี่ครับจีนลาบครับนะพอเอกกอนพอเอกกอนนี่ครับวันนี้เอาเห็นลาบควายครับเพื่อนๆหัวแม่มือแดงวันนี้เน็ตมาครับเดี๋ยวไปเนี่ยกินกันครับแล้วก็มากินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆโดยผมมันเลยหอมมากกินสดๆครับซื้อขำเขียงมาเลยไปนี่ครับทุกคนมาขำเขียงเลยครับนี่เสียงเนี้ยปัจจัย
แม่นี่ก็แม่นเนาะ
ลาบสองร้อยครับผมสดๆครับสดๆนี่แข็งควายครับผมทุกคนนี่ครับได้แล้วครับเดี๋ยวไปลาบกันครับทุกคนวันนี้หัวแม่มือแดงครับลาบควายตัวดำ <laughs> สวัสดีครับนี่ครับทุกคนซอยตับครับผมไปตับหนักขนาดแล้วยังหนาเลยฮะนี่พ่อครัวซอยตับบางๆนะนี่ครับวันไหนของเราครับซอยไปเลยเครื่องในเด้งๆนะครับเพื่อนๆเหมาะเน็ตอันนี้คือผ้าขี้เหร่ขี้ริ้วผิวกระดำกระดากซอยไปครับเน็ตสดๆครับแน่สูตรปิ่นหนานครับต้องตุบก่อนครับก่อนจะลาบต้องตุบก่อน สลาลาบ เอาไปแข่งลาบบ่ ฮะ เอาไปแข่งลาบลายบุญบ่ เอาอ่ะ เดี๋ยวปาไปชิงแชมป์ <laughs> มาทุกคน ลาบจีนครับผม ฟังเสียงเขียงลั่นกัน เดี๋ยวปิ้นเขียงโชว์เด้อ ปล่อยตกมาตก <laughs> เอ้ทุกคน เอาเอามาซอยจุครับนะ ซอยจุก็คือ หลอกลวง <laughs> จุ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 เนี่ยจุกันนะจุกันนะยังจุหมาน้อยขึ้นดอยเลยเนาะ นะ จีนมันงามล่ำไปอ๋อ กะจีนมันงามล่ำไป อืมตับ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  นี่ นี่ซอยจุครับ อืมเดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นกันทุกคน น้ำเดือดแล้วครับทุกคนใส่เพี้ยลงไปครับขี้เพี้ยของเขาครับ โอ้ยวาบมือไฟวาบมือ <laughs> ไม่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 ดำกระทะ <laughs> ลวกเพี้ยหน่อย ไฟแรงเกินครับโอ้โหโอ้ยขึ้นผมบอก <laughs> พอพอพอเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก ตามด้วยครัวในของเราครับ ห่อนยังสอบอยู่นรก <laughs> แห่งห่อนที่หาย
ตายก็ไม่เคยตาย นรกเป็นจะได้บอก
<laughs> ซ่อมไปก่อน
นรกเป็นจะ
ความร้อนสี่สิบกว่าองศาครับวันนี้ปัด เอาแล้วพี่ไปพอสะดุ้งหยง เดี๋ยว ถ่ายกันดีถ่ายมือข้างหนึ่งกำกล้องมือข้างกำกระทะ แล้วก็นี่ครับทุกคน ใส่เลย นอกในน้ำแข็งนี่ครับ อือหือ เน็ต มาทุกคน ต่อไปก็ใส่เลือดครับผม เลือดปอครับ ไอ้ จางเลือดเหรอ ใส่เลย ใส่เลย
น้องเด็ด
เลือดประจางเหรอ
ใส่เกียร์หน่อย
ใส่เกลือเพิ่มเพิ่มความยัง เพิ่มรสชาติ
โอ้โห
และความเหนียว
อืม
ไม่ใช่ความเสียวนะ ลาบครับผม อันนี้คือ
เคลียร์
ไส้เพี้ย เราจะไปย่างครับ อะไรหอมที่สุดเนี่ยนะย่างไฟอ่อนๆมีกี่คนต้องปกแบ่งเกิงหารกันให้เท่าๆกันกินลาบเนี่ย ไปไม่ได้กินที่โคตรเลยนะ นี่ครับ ใส่เพี้ยย่างครับผม นี่ครับ อือหือ ใส่เลือดเข้าไปแล้ว กับเกลือนี่เหนียวเต้ยๆแล้ว เดี๋ยวปิ้นโชว์เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้มข้นเข้มข้นนี่นะ
เข้มข้นเออสีมันได้เดี๋ยวปิ้นโชว์ครับนะพี่หนาน
บัตต้านะใส่เลือดนะ
เดี๋ยวพี่หนานจะปิ้นโชว์ครับ
เอาผมเพราะว่า
ใครวะ
บ่เคยต้านะใส่เลือดนะ
ปีนบนแล้ว
ฮะ
นี่ครับตั้งฉากโชว์นะครับนี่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 
โอ้ย
นี่ โต๊ะอ่ะ
ปีนว่าปีนว่าล่ะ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 
ปิ้นมาหรอปิ้นมาหรอ
เดี๋ยวปีนปีนได้ปีนไม่ได้
ครับ
ปัจจัยสมพงษ์มาปิ้นเหรอ
อ๋อนั่น
เพื่อความเพื่อความปลอดภัยของเขา
เดี๋ยวผมพิด
ยกอ่ะยกอ่ะยก
ยงนั่น
เออ อ่ะปิ้นเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพิด
เพื่อความปลอดภัย เอาวันทูที่ นี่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 ถาดอยู่นี่ จีนอยู่บนนี่ อ่า แน่นอนเหรอแม่ของแท้ของแท้
กินกินร้อยฝ่า
เออเหนียววะเหนียววะนี่นี่ปีนาน ไปพอพอพอไปเล่นนักเดี๋ยวมันจะกิน น้ำเปล่าเขาครับ
คนกำก็สั่นคนที่ก็สั่น
มือหนิมขนาดนักน้องเจมเขาแน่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  น้ำมะพร้าวใหม่สดหวานหอมเจ้าเก่าไม่อร่อยยินดีคืนเงิน ไม่เหรอ
ไม่อร่อยยินดีคืนเงิน
ไม่ผสมน้ำ
ไม่ผสมน้ำหวานหอมอร่อย
เนี่ย ปอกวะ เอา เอากลับนี่ก็ได้เอา เอา
ใช่ไหมใช่ไหม ลุกแล้วกันนี่ อ๋ออาจารย์
ปินกำ ลำแต่นะพี่น้อง
ป้า หวานงามเพียน สวนบุโตนะพักไผ่หอมดวนนะ กำเด้อกำเด้อกำเด้อสวนพักนะ เอาเราเขียงไว้ นี่ครับ ขี้เพี้ยอืม โกนก่อนต่อไปก็ผง อะทุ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  ใส่หลายแซ่บหลายเป็นบอกจัน แล้วก็ต่อไปตามด้วยดีครับผม
A B C
สีอะไรยัง
E แล้วก็
ดีอ่า
E
<laughs> ดีนะพี่ใหญ่ <laughs> อ้าว โกนครับโกน ลากนหลามครับ <laughs> นั่งมันถนัดแหละ ขากนหลาม <laughs> ต้องยืน ขวาในขวาในขวาใน อืมดับอยู่บุญนะเว้ย ดับบุญนะ ลาบเหนียวลาบเหนียว นี่ครับใส่ตับเข้าไปแล้วก็โกนเลยครับกำนี้ ลาบควายตัวดำลาบงัวตัวลาย เปิดตู้เย็นครับเกือบลืมครับซอยจุของเขา นะ ซื้อเปิดนี่จานนี่ตอนนี้ปุ่นสองร้อยเลยพออยู่นี่ จะได้
มาครับมาครับ
แหมค่ำ
ฮะ มาครับมาครับ
ของเขามาเด้อมาเด้ออีกอะ
เรากับหลับมาเด้อมาเด้อกินเรากับหลับ
เอายอก เออ
เหี้ย
กินน้ำเปล่ากัน
อร่อยอร่อย
เออลาบครับลาบครับ ปันเขาหนึ่ง
นู่นวันนั้นนะกระบอกกินโอ๊ตอ่ะ
เออ
มือแม่นเขาแล้วอ่ะ
เออ
เออ
มือแม่นเขาแล้วอ่ะ
โอตัดตับครับหรอก
อ๋อเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวตับเลี่ยมๆเหมือนกัน
เนี่ยมากินเนาะ
นี่ครับ อันนี้มือซอยคนไหน น้ำเปล่าแล้วน้ำเปล่าแล้ว
ตาเจีย
คาเจียกันกินดิบกินแดงมันต้อง คาเจียหน่อย อ่ะโถโถโถ พอยังหอมเมียงหน่อยหลับ
ลำแต่นะพี่น้อง
นี่นี่นี่พอเปลี่ยนป๊อปเปลี่ยนป๊อป มือสั่นจะได้ปะ
น้องใหม่
โอ้โหเจมเจมเจม ลืมลืมลืมน้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้องใหม่ทีมงานช่วยกันครับ
<laughs> นกเอี้ยงเนี่ยว่านกควัก
อืม ล้ำแต่ไหน
มาทุกคนก่อนอื่น นี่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  เล่นนี่ก่อน นี่คือตับ นี่คือน้ำพริกลาบ
มันจะเข้าก็มีครับ
ใส่ดีใส่น้ำปลา
การไว้ยัง
ล้ำแต่นะเดี๋ยวโอดหลับเดี๋ยวโอดหลับ ปั้นข้าวนึ่ง ให้เป็น องค์ขะลงควายนอนเนี่ยตามสูตรตำราโอดลาบ แล้วก็โอดลาบมาแล้ว อืม
กันน้อง
กิน
ดอกแฟงดอง
กินก็กินก็กิน
ดอกคา
เออดอกคา
นี่ดอกกา
โลโลดอกคา
โจโหลดอกกา
ยอดมะ
ยอดกอก สมุนไพรกินได้หมด ล้ำตัวหนาเพื่อนๆนะครับ กินข้าวตอนด้วยกันลาบครับผม นี่ครับทุกคนบรรยากาศกินข้าวตอนกันครับอือหือมื้อนี้ครับ อ่าลาบจีนครับผม กินลาบจะได้มีโจกมีลาบถูกหวยครับผมนี่ครับ อือหือลาบควายตัวดำครับผมกับทีมงานพี่ๆน้องๆที่ทำงานครับมา มื้อกลางวันนะครับ นี่ครับบักแควนดองเขาครับอือหือและนี่ก็คือ ดอกคาดองครับผมกับลาบนี่มันถึงเน็ตมันเป็นจู้กันนะครับ ไม่ใช่เป็นหลวงมันเป็นจู้
เล่นชู้
เด้อ ลาบเขาครับ นี่ครับทุกคนโอ้โหลาบจีนเหมาะขนาดครับ อือหือ โอ้ตดรอบปิดคลิปกับเฮาครับ อือหือลุงเน กินแล้วลุ้นหมูครับ อือหือ แช่ม
ลำได้นะ
ครับนี่นะ
หมกแควนดอง
หมดแฟน นี่ครับ วันนี้ครับทุกคน ลาบควายตัวดำครับ จะได้ก็ฝากรถติดตามเพจครับครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ กับเมนูลาบครับผมแล้วปะกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ